ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจกองทัพบก Royal Thai Army โพสต์ข้อความระบุ เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า พบบุคคลต้องสงสัยเข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่ จากนั้นเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมประจำจังหวัดปัตตานี จึงได้เข้าบังคับใช้กฎหมาย เพื่อติดตามบุคคลต้องสงสัยดังกล่าว ที่หมู่ สาม ตำบลคลองมานิง อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี พบนายเอ นามสมมุติบุคคลเป้าหมาย และได้ทำการตรวจยึดโทรศัพท์มือถือจำนวนสองเครื่อง ต่อมาได้นำตัวบุคคลต้องสงสัยไปลงบันทึกประจำวัน ณ สถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานี เพื่อควบคุมตัวตามพรบกฎอัยการศึกมาตรา ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม และได้นำตัวเข้าตรวจร่างกาย ณ โรงพยาบาลหนองจิก ตามพรบปราบปรามการทรมานและบังคับบุคคลสูญหาย ก่อนส่งต่อไปยังศูนย์ซักถาม หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สี่สิบสาม เพื่อดำเนินกรรมวิธีซักถามต่อไป ทั้งนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ ส่วนหน้า ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หากพบบุคคลต้องสงสัยเข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่ สามารถแจ้งได้ที่หมายเลขสายด่วน กอรมนภาคสี่ สน หนึ่งสามสี่หนึ่ง และหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมทั้งขอเรียนให้ทราบว่า ผู้ให้การสนับสนุนผู้กระทำความผิดด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การนำพาซ่อนเร้น การให้การสนับสนุนที่พักพิง หรือการสนับสนุนเสบียงอาหาร จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งแปดเก้า ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่ หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ